สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผม Kunsakrit Channel อีกแล้วนะครับผม นะครับวันนี้ก็เราจะมาอยู่กับเจ้าปืน kilo หนึ่งสี่หนึ่ง นั่นเองนะครับผมจะมาสอนแต่งอ่าเจ้าปืนนี้ลงโหมด MP เลยนะครับมาเพื่อไม่เสียเวลาเรามาดูกันเลย เซตแต่งเซตเนี่ยผมลองแต่งผมลองวิเคราะห์วิจัยวินิจฉัยวิวิวิทุกอย่างมาแล้วอะทุกคน <laughs> คือจริงๆอ่ะมันก็เหมาะสำหรับแค่ผมคนเดียวหรือเปล่าก็ไม่รู้อะแต่ว่ามันก็ต้องเล่นให้คล่องอะแต่ผมว่ามันเซตเนี่ยมันค่อนข้างโอเคสำหรับผมนะระยะใกล้ระยะกลางเนี่ยยิงโอเคมากเลย และที่สำคัญนะทุกคนมันเหมาะกับคนที่เล่นสองนิ้วมากๆเลยครับผม มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเรามาดูชิ้นแรกกันเลยครับ มาชิ้นแรกนะครับลำกล้องปืนผมจะใช้เป็นตัวนี้เลยนะ เอ็ม ไอ พี Extended Light Barrel นะครับ เจ้าชิ้นเนี่ยมันอ่ามันดีตรงที่ว่ามันบวก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ระยะ damage เนี่ยนะทุกคนแล้วมันอ่าเนี่ยมันมีข้อเสียตรงที่บวกสิบระยะเวลาเล็งยิงแค่นี้ และหลายคนน่ะอ่าอาจจะสงสัยว่าทำไมไม่ใช้อ่าเจ้าตัวนี้ปากลำกล้องปืนเนี่ยปากกระบอกปืนเป็นเจ้าตัวนี้มันบวกอ่า ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ระยะ damage มากกว่าแถมเก็บเสียงด้วยแต่ทุกคนดูตรงข้อเสียของมันสิ เนี่ย มันลบตั้งสิบสองอะระยะเวลาเล็งยิงอะแล้วมันก็ต้องเนี่ยบวกอะไรเนี่ยข้อเสียมันนะบวกเจ็ดความแม่นยำเมื่อเล็งยิงอะ คือมันมีข้อเสียมันค่อนข้างแบบหักเยอะมากกว่าเจ้าลำกล้องปืนตัวเนี้ย ผมเลยแนะนำไปเจ้าปืนเนี่ยลำกล้องปืนตัวนี้ไปชิ้นแรกอะ ไม่ใส่เจ้าปากกระบอกปืนแทนอะและที่สำคัญเนี่ยทุกคนดูมันลบ สองจุดสี่ แรงดีดแนวนอนอะมันจะช่วยให้เราอ่าไอ control ปืนได้ดีมากขึ้นเลยนะทุกคน อ่าสำหรับชิ้นต่อมานะครับก็ลำกล้องปืนสำหรับใครก็อย่างที่พูดทุกคลิปนะครับ ใครที่ชินกับ scope เริ่มต้นของปืนแล้วก็อาจจะไม่ต้องติดลำกล้องปืนนะครับอาจจะมาใส่เป็นอ่าพานท้ายเจ้าตัวนี้แทนก็ได้นะ มันจะช่วยให้เราเนี่ยบวกความแม่นยำเมื่อเล็งยิงตัวกระตุกอ่าบวกแรงดีดแนวนอนเนี่ยครับดีมากขึ้นนะครับ อ่าชิ้นนี้ แต่ถ้าเกิดใครอ่าไม่ไม่ชินกับ scope เริ่มต้นของตัวปืนนะก็แนะนำเป็นกล้องเล็งจะดีกว่านะครับ เพราะว่าเวลาเราขึ้น scope ยิงอ่ะมันจะยิงง่ายนะทุกคน ชิ้นต่อมานะครับ perk ผมก็จะใช้เป็น perk ตัวนี้เลย Disable นะครับอ่านถูกหรือเปล่าไม่รู้นะมันก็จะเป็น perk ที่แบบค่อนข้างเป็นพระเอกในพวกสาย เอ อาร์ กับอ่า แอล เอ็ม จี นะครับ แต่เจ้า perk ตัวนี้ผมเห็นบางคนนะอาจจะเอาไปใส่กับพวกอ่าเจ้าพวกปืนอ่าหมวดสาย เอส เอ็ม จี อ่ะตรงนี้อ่ะผมไม่มั่นใจว่ามันมีผลด้วยหรือเปล่านะทุกคน แต่ผมมั่นใจแน่ๆว่ามันมีผลกับพวกสาย เอ อาร์ กับ แอล เอ็ม จี นะครับ perk ตัวนี้มันจะทำให้เวลาเรายิงโดนศัตรูแล้วศัตรูเขาจะเคลื่อนไหวช้าลงอ่ะมันจะทำให้เรายิงเขาตายได้ไวมากขึ้นและตายง่ายมากขึ้นนะครับทุกคนเพราะว่าศัตรูเนี่ยเขาจะเดินช้าลงอ่ะมันจะเดินช้าลงนิดนึงอ่ะ อ่านะครับ ชิ้นต่อมาเลเซอร์ก็นี่เลยชิ้นนี้ประจำอยู่แล้วครับ โอ ดับเบิลยู ซี Laser Tactical นะครับก็ข้อดีข้อเสียรู้ๆกันอยู่แล้วครับไม่ต้องพูดมากเจ็บคอครับ ชิ้นต่อมานะครับ ก็นี่เลยแนะนำเป็น magazine นะครับ จริงๆไม่ต้องใส่แม็กก็ได้นะทุกคน แต่ว่าผมเป็นแบบสายยังไงยิงแล้วบางทีไม่ค่อยชอบเปลี่ยนแม็กอะยิงไปบางทีเหลือ สี่สิบ นัดอะไรเงี้ยก็ยังดีกว่าที่มันเป็นแม็กแค่ สามสิบ นัดอะผมแนะนำเป็นแม็กตัวนี้นะครับ บวกเพิ่มอีก ยี่สิบ นัดนะครับ มันค่อนข้างจะดีกว่า อาเจ้าตัวเนี้ย จอเนี่ย Extender Max A เนี่ยมันบวกแค่ สิบ นัดอะแล้ว stack อะทุกคนดูนะ แทบไม่ต่างกันเลยอะผมแนะนำเป็นนี่ดีกว่านะครับ แต่ส่วนเนี่ยเจ้า หนึ่งร้อย นัดเนี่ยผมไม่แนะนำเลยนะในโหมด MP อะ <laughs> มันไม่ดีจริงๆนะทุกคน มันใช้ได้ในโหมด บี อาร์ แต่ในโหมด บี อาร์ เนี่ยผมว่าแม่งก็ยังเอายากอยู่อะใช้ยิงยากอะเพราะว่าเจ้าปืน Kilo ในแรงดีดมันค่อนข้างสูงอะพอยิงไปได้สักพักอะมันคุมไม่อยู่เลยนะ ขนาดผมผมคุมปืนเป็นผมคุมปืนได้อะไรอย่างเงี้ย มันคุมยากจริงๆอะทุกคน ผมแนะนำเป็นตัวนี้ดีกว่านะ ถ้าในโหมด MP อะโหมด บี อาร์ ก็เดี๋ยวผมจะทำคลิปสอนอีกทีนะครับ ถ้าใครอยากดูก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดคอมเมนต์ด้านล่างเลยนะครับผม มา ก็ stack ตัวปืนทั้งหมดที่ผมอ่าเซตที่ผมแนะนำก็จะตามนี้เลยนะครับ บวกความ ยี่สิบ นัด ความจุ magazine ซูม เพราะว่าผมใส่กล้องเล็งนะครับ ลบ สิบห้าจุดหก ความแม่นยำเมื่อเล็งยิง บวก ยี่สิบ ระยะ damage ลบ สองจุดสี่ แนวนอนนะครับ อ่าแรงดีดแนวนอน และว่าแล้วก็ยิงอ่ายิงศัตรูแล้วทำให้ศัตรูช้าลงนะครับ เพราะว่าเป็นเจ้า perk disable นะครับอ่าพูดมาก็เจ็บคอนะครับ ก็สำหรับเซตนี้ผมก็อยากจะบอกว่ามันยิงได้ดีในระยะใกล้และระยะกลางนะครับ ระยะไกลเจ้าตัวเนี้ยใครเจ้าปืน kilo หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ยมันยิงยากมากเลยนะทุกคน เพราะว่าระยะไกลเจ้าปืนตัวเนี้ยมันจะยิงไปได้สัก สิบ นัด สิบห้า นัดเนี่ยมันจะมีแรงดีดแบบดีดขึ้นแนวตั้งแบบดิ่งเลยขนาดกดแบบหักหัวกดหัวลงอ่ะมันยังเอายากเลยทุกคน มันก็จะยิงแบบยิงได้ดีในระยะกลางแล้วก็อ่าระยะใกล้ระยะกลางนะครับผม เจ้าปืนตัวนี้ผมแนะนำให้เล่นเป็นอ่าสายแคมป์กึ่ง เอ ที เค นะครับ ไม่แนะนำให้เป็นสาย เอ ที เค จ๋าๆเพราะว่าช่วงนี้พวก เอส เอ็ม จี มันมาแรงอะอ่าจะเป็นไม่ว่าพวก Fennec เอยอ่าอะไรอะที่ว่า เอส เอ็ม จี เขาเล่นกันเยอะๆ คิว เอ็กซ์ อาร์ พี พี หนึ่งเก้า Bison อย่างเงี้ยมันค่อนข้างเอาเรื่องนะทุกคนนะครับอ่าเซตนี้ก็ตามนี้สำหรับใครที่มีแนวคิดการแต่งปืนอะไรยังไงก็แนะนำติชมแนะนำผมได้นะครับ ยินดีรับฟังเสมออ่ะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปดูในเกมกันเลยดีกว่าครับ Let's go ไปเลยเพื่อนๆวู้ฮู้ มาครับ ตอนนี้เรามาอยู่ในเกมกันนะครับ ในอ่าการตะลุยแรงค์โหมด MP นะครับ อยู่กับเจ้าโหมด Team Deathmatch นั่นเองเพื่อนๆ มาเลยครับ โหมด Team Deathmatch นี่คือต้องระวังให้ทุกรอบทิศทางเลยนะ ไม่รู้ศัตรูเขามาจากทางไหนกันบ้าง มา มาเปิดมาด่านนี้ผมปีนขึ้นนี้ไปก่อนเลย ผมว่ายังไงผมต้องเจอสักตัว อ่า เตรียมตัวเตรียมเล็งนะครับ มาแน่ นี่ไง นี่ไง วัดไปละเพื่อน สี่นัดนะจ๊ะ ปืนผมอะ เอาโมโลทอฟไปกินอีกที เสียงเท้าเหมือนขึ้นมาว่ะเพื่อน เอ้ย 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 โอ้โห ผมยิงไม่เข้าตัวว่ะ <laughs> เอาใหม่ เอาใหม่ครับ อืม โหมด เอ็ม ไอ ทีมนี้แบบนั่นไง ยังไม่ทันพูดจบเลย สะดุ้งเลยเพื่อนๆ <laughs> เขานอนหมอบเลย ผมต้องขอไปล้างแค้น แค้น แค้น นี่ นี่ไง นี่ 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 เอา อื้อหือ ผมบอกแล้วปืนผมมันแรง แต่ระยะนี้ก็ยิงยากจริงนะทุกคน <chuckles> คุม นี่ control กับไม่อยู่ อื้อหือ หลังแตกอย่างงี้ ตัวนี้อีกแล้ว เจอผมแน่ อืม เห็นหลังไวๆนะ เขาจะแอบอยู่ที่เดิมไหมนะ อืม กลายเป็นศพไปเสียก่อน เอา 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 อีกนัด อืม มา มาดิ มาดิ โอ้โห อื้อหือ <laughs> รอดได้ผมให้สิบบาทแล้วเอา คือเจอไอ้น่ะ ไอ้อะไรเธอไม้ปลาเข้าหน้าเลยทุกคน <chuckles> ติดสโคปปืนอะ หนียังไงก็ตายอะ <chuckles> มาครับ เอาใหม่เอาใหม่ สกอร์ทีมเรายังดีอยู่นะ สิบแปดต่อเก้า นำอยู่ ชนะแน่ๆ หรือเปล่านะทุกคน <chuckles> อืม นี่ไง โอ้โห ผมเข้ามาขัดจังหวะเขาหรือเปล่าอ่ะ เหมือนเขาจะดวลหมัดกันอะ เอ้า เอาเพื่อน หัวแตกนะจ๊ะ แตกนะจ๊ะ อืม เกือบไปแล้ว อืม ระยะมันก็ไกลอยู่เนี่ยเธอไหมเนี่ย น่ารำคาญจัดๆเลยอะ โอ้ย สกอร์เขาเริ่มตีตื้นขึ้นมาแล้วทุกคน มองหลังมองอะไรให้ดีนะหมดเนี่ย ทีมเดสอะ ไม่รู้แม่งเขาเกิดตรงไหนกันบ้างอะ โอ้ ดีนะเพื่อนหยุดก่อน เอา เอาเพื่อน มันนี่แก เอ้า ทำเพื่อนฉันเหรอ เรียบร้อย บังอาจ เอา เอา อื้อหือ ทั้งเธอไหม ทั้งอีตัวยิง รอดได้ฉันเก่งเลยละ ผมเก่งเลยละ <chuckles> โอ้ย แป๊บเดียวเป็นไงทุกคนดูสกอร์เขาดิ ตามผมมาติดๆแล้วอะ ห่างกันสี่ตัวเองอะ ผมเปิดโล่มาก่อนละ อื้อหือ น้องหมา สำหรับคนรักสัตว์ จะวัดไหมนะเพื่อน โอ้ อื้อหือ เจอทรัมเปอร์นะครับ ทัมเปอร์ ทัมเปอร์ ไอโล่ที่ผมใช้อ่ะ skill เมื่อกี้คือมันกันได้ทุกอย่างนะ ยกเว้นระเบิดอ่ะ เจอไอพวกสเปรลงสเปโร่นี่มันก็กันไม่ได้นะ มันดีมากเลยในโหมด hardpoint อ่ะ ประวัติศาสตร์ซ้ำรอย มันดีมากเลยนะไอโล่ที่ผมใช้ในโหมด hardpoint คือมันกางโล่แล้วก็ไปยืนหมอบอยู่อย่างเงี้ย นั่งหมอบอ่ะ คือมันกัน damage ปืนได้ทุกอย่างเลย นี่ไง ตัวไม่ละเพื่อน ผมบอกเลยนะ ไอ้เจ้าปืน kilo หนึ่งสี่หนึ่งเนี่ย มันยิง อ่า สี่นัดตายนะทุกคน เกือบ อ่า ทุกระยะ ในระยะ อ่า ตั้งแต่ หนึ่ง เมตรถึง สามสิบ เมตรอะ แต่เกิด สี่สิบ เมตรเนี่ย ต้องใช้กระสุนถึง สี่ นัดอะ
Contact with enemy.
ฟังดูแล้ว damage มันดูเหมือนโมโมนะทุกคน ระยะไกลอะ มันยิง อ่า burst ศัตรูให้ตายไวกว่าพวก เอ เค อะ เอ เค ที่ว่าแบบ damage เยอะอะ ยังสู้ Kilo ไม่ได้อะ จากที่ผมเล่นมานะทุกคน กึ่งแคมป์ไว้ก่อนนะทุกคน สกอร์เขาเริ่มตีตื้นมาแบบนี้ ผมไปบวกไม่ได้ บุกไม่ได้ อืม ระยะนี้ผมก็ได้ดี ผมได้เลเซอร์มาแล้ว มาอีกตัวแน่เลยมุมนี้ อ่ะ นี่ นี่ไง ปืนผมกระสุนเนี่ย ข้อดีของกระสุนเยอะคือเรายิงลากได้เลย เราเล่น ผมเล่นสองนิ้วอะ หมาอยู่ก็ อืม ปั๊มหมาไว้ก่อน เอาเว้ย เอาเว้ย สู้เว้ย สู้เว้ย อีกตัวไม่ล่ะ อืม ผมปล่อยนี้ไปก่อน สวอมฝูงแมลง
Enemy contact.
อื้อหือ ต่อหน้าต่อตา <laughs> ถ้าเมื่อกี้ผมยืนใกล้เขาผมตายไปด้วยนะ เอาวะ เอาวะ อ่ะ สำหรับใครที่ดูมาถึงตรงนี้ก็ฝากกดติดตามด้วยนะครับ มันจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปอย่างมากเลย <laughs> เหมือนจะชนะแล้วนะผมอะ ขออีกตัวเดียวอะ อีกตัว ขออีกตัว ขออีกตัว เรียบร้อยเพื่อนผมได้ อ่า คลิปนี้ก็จบไปนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ส่วนวันนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
Targets in sight. Enemy contact.